มาดูวิธีแกะไหมสองแบบ แกะแบบไหนกันบ้างเอ่ย วิธีที่หนึ่งไปดูกันเลย
แกะแบบนี้จะง่ายกว่าแบบแรกนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราถักไปไหมเขาก็จะพันๆกันนิดนึงช่วงที่ใกล้จะหมดก็จะเป็นข้อเสียของการที่เราใช้ไหมแบบนี้นะคะ ในการแกะแล้วถักตั้งแต่ครั้งแรก
แบบที่หนึ่งผ่านไปแล้ว มาดูวิธีแบบที่สองกันเลย
มาดูกัน ม้วนนี้จะเป็นยังไง ดึงออกมาจะได้ง่ายไหม เวลาจะถักแต่ละทีลุ้นที่สุดตั้งแต่ครั้งแรกก็การดึงไหมออกมาจากม้วนเพื่อที่จะหาปลายไหมในการที่จะถัก ดึงแบบนี้มันเอาออกยากก็จริงนะคะ แต่พอเวลาเราถักไปก็จะถักง่าย แต่ถ้าเราแบบเอาตรงปลายตรงนี้เลย ก็ง่าย แต่เวลาถักไปแล้วมันจะยุ่งๆนะคะ ก็เลยเอาดึงออกมาแบบอย่างนี้จะถักง่ายกว่า แต่ต้องลุ้นตลอดเลย
ชอบแบบไหนกัน แบบที่หนึ่งหรือแบบที่สอง พิมพ์บอกหน่อยนะคะ